สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักจาก Thai PBS ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดชลบุรีเป็นวันที่ 1เวลา 9:33 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารศูนย์ประกอบและทดสอบดาวเทียมแห่งชาติ สำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศองค์การมหาชน อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี เป็นศูนย์ที่มีมาตรฐานระดับสากลและมีความทันสมัยเพื่อรองรับการพัฒนาชิ้นส่วนอุปกรณ์สำหรับการสร้างการประกอบและการทดสอบดาวเทียมที่มีน้ำหนักตั้งแต่ 10 กิโลกรัมถึง 500 กิโลกรัม สามารถรองรับการเติบโตของอุตสาหกรรมดาวเทียมของโลกในอนาคต ปัจจุบันให้บริการทดสอบในอุตสาหกรรมอากาศยานและอวกาศ รวมถึงอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องแก่หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคการศึกษาตลอดจนภาคธุรกิจจากต่างประเทศ โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการกิจการดาวเทียมและแผนการพัฒนาดาวเทียมของประเทศไทย เริ่มต้นในปี 2525 มีการจัดตั้งสถานีรับสัญญาณดาวเทียมที่เขตลาดกระบังกรุงเทพมหานคร นับเป็นสถานีรับสัญญาณดาวเทียมแห่งแรกในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2551 ประเทศไทยได้นำส่งดาวเทียม TOS 1 ขึ้นสู่วงโคจร โดยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานชื่อว่าดาวเทียมไทยโชค นับเป็นก้าวแรกที่ประเทศไทยเป็นเจ้าของดาวเทียมสำรวจโลก ซึ่งยังคงปฏิบัติภารกิจในอวกาศให้กับประเทศไทยอย่างต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันเป็นเวลากว่า 16 ปี นอกจากนี้ยังจัดแสดงอุปกรณ์สำหรับการพัฒนาต้นแบบดาวเทียม ประกอบด้วยเครื่องมือทดสอบสภาวะต่างๆของชิ้นส่วนดาวเทียม ได้แก่การทดสอบการสั่นสะเทือน การทดสอบอุณหภูมิในสภาวะปกติ การทดสอบอุณหภูมิในสภาวะสุญญากาศ และการทดสอบคุณสมบัติของมวล จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังห้องสะอาดควบคุมอนุภาคหรือคลีนรูมทรงฟังบรรยายสรุปเรื่องความคืบหน้าการทดสอบระบบดาวเทียม THEOS 2A เป็นดาวเทียมสำรวจโลกที่มีมาตรฐานระดับ Industrial Grade ดวงแรกของประเทศไทย มีวิศวกรชาวไทยกว่า 20 คนร่วมออกแบบและพัฒนา โดยนำชิ้นส่วนวัสดุที่ผลิตขึ้นจากผู้ประกอบการในประเทศไทย ติดตั้งและประกอบบนตัวดาวเทียม THEOS 2A ถือเป็นการส่งเสริมและยกระดับขีดความสามารถของผู้ประกอบการในประเทศไทยให้ทัดเทียมนานาชาติ ดาวเทียม THEOS 2A จะโคจรในระดับความสูง 520 กิโลเมตรจากพื้นโลก ตัวดาวเทียมมีน้ำหนัก 101.5 กิโลกรัม ความละเอียดภาพ 1.07 เมตร สามารถบันทึกภาพแบบวิดีโอสำหรับการติดตามพื้นที่และการศึกษาข้อมูลเชิงลึกได้ มีอายุการใช้งานขั้นต่ำ 3 ปี เพื่อปฏิบัติงานตามภารกิจสำคัญของประเทศ ได้แก่ด้านการจัดทำแผนที่ ด้านการจัดการเกษตร ด้านการจัดการภัยพิบัติ ด้านการจัดการน้ำ ด้านการจัดการชุมชนเมือง และด้านการจัดการทรัพยากรธรรมชาติ จุดเด่นของดาวเทียม THEOS 2A คือมีระบบเรดาร์สำหรับการติดตามเรือและเครื่องบินด้วย ดาวเทียม THEOS 2A มีกำหนดขึ้นสู่อวกาศในช่วงกลางปี 2567 ด้วยจรวดนำส่ง PSLV จากศูนย์อวกาศสาธิตทาวัน เมืองศรีหริโคตาประเทศอินเดีย จากนั้นทอดพระเนตรการดำเนินงานของ Galaxy Simulation Center และทรงฟังบรรยายสรุปเรื่องการออกแบบและระบบวิศวกรรมดาวเทียม การพัฒนาซอฟต์แวร์ควบคุมการปฏิบัติการดาวเทียม และการให้บริการทดสอบชิ้นส่วนอากาศยาน เป็นการให้บริการนวัตกรรมที่ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อยกระดับเทคโนโลยีอากาศยานในประเทศไทย ต่อจากนั้นทอดพระเนตรการสาธิตระบบรถไร้คนขับจากเทคโนโลยีดาวเทียมระบุตำแหน่งหรือ GNSS ช่วยลดการพึ่งพามนุษย์มีความแม่นยำสูง ประหยัดพลังงานเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ทั้งนี้แนวโน้มความต้องการยานยนต์ไร้คนขับจากเทคโนโลยีดาวเทียมระบุตำแหน่งหรือ GNSS น่าจะมีการผลิตเข้าสู่ตลาดโลกเร็วกว่าที่มีการคาดการไว้ จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังห้องศูนย์ปฏิบัติการควบคุมดาวเทียม THEOS อาคารพัฒนาและควบคุมระบบดาวเทียม ทอดพระเนตรการดำเนินงานของศูนย์ปฏิบัติการควบคุมและรับสัญญาณดาวเทียมไทโชตหรือ THEOS 1 ดาวเทียม THEOS 2 ตลอดจนดาวเทียมดวงอื่นๆที่ประเทศไทยรับสัญญาณเอง และการดำเนินงานของศูนย์ปฏิบัติการความเป็นเลิศและนวัตกรรมการบินและอวกาศที่มุ่งเน้นการวิจัยการพัฒนาวัสดุและโครงสร้างของอากาศยานและอวกาศอากาศยานตั้งแต่การออกแบบการผลิตและการทดสอบ ต่อจากนั้นทอดพระเนตรการดำเนินงานของศูนย์วิจัยเทคโนโลยีอวกาศมีการพัฒนาระบบความมั่นคงและปลอดภัยในการใช้พื้นที่อวกาศประกอบด้วยระบบเฝ้าระวังและติดตามวัตถุอวกาศระบบการจัดการจราจรอวกาศและระบบพยากรณ์สภาพอวกาศที่ออกแบบและพัฒนาโดยทีมนักวิจัยของสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศ รวมถึงการดำเนินโครงการ Liquid Crystal ที่วิจัยและพัฒนาภายใต้ความร่วมมือระหว่างสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และองค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติหรือนาซาเพื่อพัฒนาเทคโนโลยีหน้าจอ LCD ของอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆเช่นจอโทรทัศน์จอคอมพิวเตอร์และจอโทรศัพท์มือถือ ให้ใช้ในอวกาศได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยจะทำการส่งอุปกรณ์ payload ขึ้นทดลองบนสถานีอวกาศนานาชาติในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2568 เที่ยวบินที่ SpaceX 32 และจะอยู่บนสถานีอวกาศ 3 เดือน มีนักบินอวกาศนาซาเป็นผู้ทำการทดลอง เวลา 13:07 น.เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงแรมแอมบาสเดอร์ซิตี้จอมเทียน อำเภอสัตหีบ พระราชทานเหรียญกาชาดสมนาคุณชั้นที่ 1 ประกาศเกียรติคุณ เข็มที่ระลึกแก่ผู้บริจาคโลหิตครบ 36 ครั้ง และ 108 ครั้ง และผู้ทำคุณประโยชน์แก่สภากาชาดไทยประจำปี 2561 ถึง 2565 ของเหล่ากาชาดจังหวัดภาค 3 รวม 7 จังหวัด ประกอบด้วยจังหวัดชลบุรี จังหวัดจันทบุรี จังหวัดฉะเชิงเทรา จังหวัดตราด จังหวัดปราจีนบุรี จังหวัดระยอง และจังหวัดสระแก้ว รวม 2,326 คน เพื่อแสดงความขอบคุณและยกย่องเชิดชูเกียรติผู้สนับสนุนการบริจาคโลหิต โดยเฉพาะผู้บริจาคโลหิต ซึ่งเป็นผู้มีจิตศรัทธาบริจาคโลหิต เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ปี 2567 ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย รณรงค์ให้มีการบริจาคโลหิตอย่างสม่ำเสมอทุก 3 เดือนหรือปีละ 4 ครั้ง ภายใต้โครงการให้โลหิต ให้ชีวิต ให้ประจำ Give Blood Give Life Give Forever มุ่งเน้นการเพิ่มจำนวนผู้บริจาคโลหิตรายใหม่ให้มากขึ้น องคมนตรีเปิดกิจกรรมและตรวจเยี่ยมการดำเนินงานโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาและจังหวัดปทุมธานี พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีเป็นประธานเปิดโครงการเซฟทุกดวงใจไทยณศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนพระนครศรีอยุธยาอำเภอพระนครศรีอยุธยาพร้อมเชิญกระเช้าสิ่งของพระราชทานและเสื้อเซฟทุกดวงใจไทยพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปมอบแก่เจ้าหน้าที่วิทยากรเด็กและเยาวชนที่เข้าร่วมโครงการจัดขึ้นระหว่างวันที่ 11-12 มีนาคม 2567มีการอบรมให้ความรู้แก่เด็กและเยาวชนด้านการพัฒนาจิตใจเกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเชิงบวกระหว่างกันและฝึกทักษะการสังเกตวิเคราะห์วางแผนและแก้ปัญหาอย่างมีระบบ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานโครงการเซฟทุกดวงใจไทยเมื่อวันที่ 10 ธันวาคม 2566 มีมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับหน่วยงานต่างๆดำเนินงานจัดกิจกรรมดูแลสุขภาพของเด็กและเยาวชน ในศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนและสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนทั่วประเทศ จากนั้นองคมนตรีและคณะไปเยี่ยมสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีเด็กและเยาวชนชายช่วงอายุ 12-18 ปี อยู่ในความดูแล 21 คน ส่วนใหญ่กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด ชีวิตและร่างกาย รวมทั้งความผิดเกี่ยวกับอาวุธปืนและวัตถุระเบิด มีแพทย์จากโรงพยาบาลแม่ข่าย คือโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยา เข้าตรวจร่างกายเบื้องต้นสัปดาห์ละ 1 ครั้ง องคมนตรีและคณะยังไปตรวจเยี่ยมศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนพระนครศรีอยุธยา เป็นศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนเฉพาะทางในการแก้ไขบำบัดและฟื้นฟูยาเสพติด ส่วนใหญ่กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด มีเด็กและเยาวชนอยู่ในความดูแล 16 คน ช่วงบ่ายองคมนตรีเป็นประธานเปิดโครงการอบรมหลักสูตรการบำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพรูปแบบชุมชนบำบัดและ FAST Model ณ สถาบันบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนี อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี มูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับกระทรวงยุติธรรมและกระทรวงสาธารณสุขจัดขึ้นระหว่างวันที่ 11-15 มีนาคม 2567 เพื่ออบรมพยาบาลวิชาชีพเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนักจิตวิทยานักสังคมสงเคราะห์บุคลากรผู้ให้การบำบัดรักษายาเสพติดระยะฟื้นฟูสามารถนำไปปรับประยุกต์ใช้ในการบริหารจัดการการบำบัดฟื้นฟูดูแลช่วยเหลือผู้ติดยาเสพติดในระบบต้องโทษในราชทัณฑ์และสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน หลักสูตรเป็นการนำครอบครัวเข้ามามีส่วนร่วมในการบำบัด Family มีกิจกรรมทางเลือกให้เรียนรู้การใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ Alternative Treatment ฝึกให้รู้จักการช่วยเหลือตนเอง Self Help และใช้แนวคิดชุมชนบำบัด Therapeutics Community เรียนรู้การอยู่ร่วมกันในสังคม จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วค่ะ อีกสักครู่กลับไปพบกับคุณวันวิสาและคุณเจษฎานะคะ ส่วนช่วงนี้ดิฉันอรณิเพชรวงศ์ศิริลาไปก่อน สวัสดีค่ะ